ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่ากับ miccell ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าสภาพอากาศบ้านเรานะคะร้อนขึ้นทุกๆวันเลยค่ะ และสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะก็คงจะเจอเจอกับปัญหานี้ค่ะสำหรับท่านที่อาศัยอยู่ในบ้านนะคะก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับฉนวนกันความร้อนนะคะแน่นอนเลยว่าคุณก็จะอยู่ที่บ้านแบบร่มเย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้น แต่ว่าปัญหานะคะอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือสำหรับท่านที่ขับขี่ยานพาหนะนะคะไปบนท้องถนนค่ะ แล้วเกิดรถติดนะคะแดดก็ร้อน วันนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความร้อนในรถยนต์ค่ะ กับเรื่องราวของฉนวนคู่รถนะคะมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าถ้าให้อโปพูดเองนะคะอาจจะได้ความรู้ไม่ชัดเจน ช่วงนี้ค่ะ เราก็มีผู้รู้หนึ่งท่าน จะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะขอต้อนรับคุณวันเพ็ญเรืองเทศ ผู้จัดการส่วนฝ่ายติดตั้งขายโครงการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วันเพ็ญคะมีฉนวนเกี่ยวกับเรื่องของกันร้อนภายในบ้านแล้ว ก็มีฉนวนรถด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วฉนวนตัวนี้เนี่ยเออเวลาเราจะติดตั้งอะค่ะ ติดตั้งส่วนไหนของรถคะ
จริงๆการ protect ของความร้อนเนี่ยเราต้อง protect เกือบทั้งคัน
ค่ะ
นะครับ อย่างส่วนแรกของห้องโดยสารเลย ของรถยนต์ต้องเป็นเรื่องของห้องโดยสาร
อืม
ห้องโดยสารคือห้องคนขับ อาจจะมีเรื่องของฝากระโปรง ฝาใต้หลังคานะครับ
ค่ะ
ฝาประตู ฝาด้านหน้า หน้าคอนโซล หรือด้านหลังของตัวรถ ทุกส่วนเนี่ยมีปัญหาเรื่องความร้อนทั้งหมดนะครับ
อืม
จากความร้อนแล้วจะมีเรื่องเสียงด้วย
อ๋ออย่างเสียงเครื่องยนต์หรือเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ภายในตัวรถ ใช่ครับใช่ครับ นั่นส่วนหนึ่งเลย ของปัญหาหลักๆจริงๆของรถยนต์เนี่ยคือความร้อน ถ้าเราแก้ปัญหาความร้อนไม่ได้ ก็จะมีปัญหาเรื่องเสียงตามมา
อ๋อ
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าขับขับรถออกไปทีนึงโอ้โห เหมือนอยู่ในเอ่อหม้ออบเลยอย่างนั้น
อ่าประมาณนั้นใช่ครับอย่างอย่างรถยนต์โดยท้องตลาดเนี่ยเขาจะติดเรื่องฟิล์มกันร้อน
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ที่เราเห็นจริงๆฟิล์มกันร้อนนี่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเรื่องของการกันความร้อน
ค่ะ
อย่างส่วนรถยนต์ก็เหมือนบ้าน
อืม
บ้านเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าด้านด้านบนหลังคาของตัวรถหรือฝากระโปรงด้านหน้า
ค่ะ อืม
นี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อน
อืม
อีกสามสิบ เนี่ยจะเป็นด้านข้างฝาประตูหรือหน้าต่างกระจก พวกนี้มันจะเป็นความร้อนที่เข้ามาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
การโปรเทคด้วยฟิล์มกันความร้อนจริงๆได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ
อ๋อ
ถ้าจะแก้ให้มากที่สุดเนี่ยต้องแก้ตัวฝาของตัวหลังคารถเลย
ค่ะ
ถึงจะดี
อย่างนี้ก็คือถ้าใครอยากจะขับขี่รถยนต์ในท้องถนนโดยที่ลดอุณหภูมิในรถก็ติดฉนวนก็จะช่วยได้
อ่าช่วยได้ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่พี่วันเพ็ญบอกไปค่ะว่าต้องติดเอ่อฉนวนความร้อนใต้ฝากระโปรงรถ อันนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
เอ่อมันติดดีไม่ดีเนี่ยมันมีอยู่สองแบบ
ค่ะ
คือติดดีนะครับก็คือช่วยในรักษาอุณหภูมิของตัวรถ
ค่ะ
ป้องกันเสียงของตัวรถ รักษาผิวสีของฝากระโปรงนั่นคือส่วนที่ดี
อืม
ส่วนที่ไม่ดีเครื่องยนต์บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน
ค่ะ
นะครับการติดฉนวนใต้ฝากระโปรงเนี่ยต้องเป็นรถที่อยู่เมืองเย็น หรืออากาศที่ค่อนข้างจะเป็นโซนเย็นๆนะฮะ
อืม
คือรักษาอุณหภูมิเครื่องยนต์ให้อุ่น แต่บ้านเราเนี่ยเวลาติดฉนวนใต้ฝากระโปรงปุ๊บทำให้ห้องเครื่องฮีท
อืม
การฮีทในห้องเครื่องเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของความร้อนของเครื่อง เรื่องหม้อน้ำก็ดีพัดลมระบายหม้อน้ำก็ดีเนี่ยมันทำให้อุปกรณ์ในตัวรถเนี่ยเสื่อมง่าย ถามว่าดีไม่ดีมันได้ทั้งสองแบบ
มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อด้อย
ใช่ครับใช่ข้อด้อยการเลือกตัวฉนวนต้องเลือกอย่างเหมาะสม
ค่ะ
อย่างที่เราแนะนำเนี่ยมันจะมีตัวฉนวนเหมาะสมในการใช้ใต้ฝากระโปรง
อืม โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะใช่ครับผม
แล้วมีวิธีการติดกี่แบบคะพี่ อย่างสมมุติว่าเราจะติดใต้ฝากระโปรงรถเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะไหมคะ
อืมติดใต้ฝากระโปรงในท้องตลาดนี่ไม่แตกต่างเลย
ค่ะ
จะติดอยู่สองแบบ คือใช้กาวเป็นกาวยาง นะครับเป็นกาวเหลืองในท้องตลาดใช้กาวเหลืองเลยคือทา แล้วก็ลอกตัวฉนวนแปะติดกับอีกแบบหนึ่งใช้กาวสองหน้า
ค่ะ อ๋อ
กาวสองหน้าเนี่ยลอกกาวแล้วก็ติดได้ ใช้งานได้เหมือนกัน
อ๋อ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ
ไม่ยุ่งยากใช่ครับยุ่ง
แล้วอายุการใช้งานของไอ้เจ้าฉนวนที่เราติดเนี่ยมันมีมีอายุอยู่ได้ประมาณกี่ปีคะพี่
เอ่อโดยแรงจริงๆประมาณหกปีครับ
อืมโอ้ยก็นานเหมือนกัน
นานแล้วครับ
เรียกได้ว่าติดฉนวนกันตั้งแต่ลูกเพิ่งคลอดจนลูกหกขวบเลย
การใช้งานของตัวฉนวนใต้ฝากระโปรงจริงๆเนี่ยผมอยากแนะนำว่าไม่ควรใช้หนา
<laughs> อืม
คือเราป้องกันในเรื่องของตัวสีรถ
ค่ะ
สีของฝากระโปรงแค่นั้น นะครับเรื่องของอุณหภูมิรถจริงๆเนี่ย การใช้รถเราต้องการระบายความร้อนของห้องเครื่อง
ค่ะ
ถ้าเราระบายไม่ดีระบายได้ คือไม่โฟอากาศมาก ไม่โฟห้องเครื่องมากทำให้เครื่องฮีทเราเดินทางทางไกลลำบาก
อืม
ยิ่งจอดรถตากแดดแล้วติดไฟแดงนานๆเนี่ยยิ่งมีปัญหา
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีการโฟอากาศของห้องเครื่องที่ดี ยิ่งไปติดฉนวนใต้ฝากระโปรงหนาๆนะครับจะทำให้ห้องเครื่องฮีทหม้อน้ำขึ้นเลยเนี่ย
อืม
นั่นนั่นตัวอันตรายมากฝ่า
ค่ะ
คือการเลือกตัวฉนวนเนี่ยอย่าง อย่างความหนาความบางชนิดมีผลทั้งหมดครับ
อ๋อ อันนี้ต้องเลือกละเอียดนิดนึง
ต้องเลือกละเอียดนิดนึงใช่ครับไม่ใช่ไปเห็นตามร้านอะไรรถยนต์
เอาอันนี้แหละติดเลยติดเลย
ชิ้นไม่กี่บาทติดเลยติดเลย
<laughs> อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะต้องดูรายละเอียดกันให้ดีๆนิดนึง
อย่าเพิ่งใจร้อนใช่ครับ ใช่ครับต้องเลือกต้องเลือกด้วยครับต้องเลือกครับ
ค่ะ แล้วระหว่างเอ่อการติดฉนวนในรถยนต์นะคะพี่วันเพ็ญมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงบ้างคะ
ประเด็นแรกเลยนะครับถ้าเราติดฉนวน เลือกตัวฉนวนที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยอายุการใช้งานดีดีนะและนานขึ้น
อืม
เหมือน ติดฉนวนเรื่องของกันเสียงและกันร้อน
ค่ะ
กันเสียงและกันร้อนในรถยนต์เนี่ยเราจะมีติดได้ฝากระโปรงฝาใต้หลังคารถในห้องโดยสารนะฝาประตูด้านข้าง ด้านหลังคอนโซล หรือเป็นพื้นของตัวรถ การติดทุกส่วนเนี่ยมีผลหมด
ค่ะ
การติดด้านฝาประตูข้างเนี่ยจะลดในเรื่องของเสียงลม เสียงล้อยางตีพื้นถนนเสียงภายนอกที่เข้าตัวรถ
ค่ะ
มันจะเป็นชนิดของตัวฉนวนที่มียาง ชนิดพิเศษพวกนี้มันจะลดเสียงของโลหะเสียงเสียงลมเสียงรถวิ่งตีท้องถนนหรือจะเป็นเสียงรถข้างๆบีบแตรเนี่ยเราอาจจะแทบจะไม่ได้ยิน
อืม
แล้วมันลดความร้อนด้วย
ค่ะ
นะครับทุกส่วนเนี่ยช่วยทั้งหมดเลย
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงเอ่อบางคนบอกว่าเอ๊ะติดไปแล้วจะมีข้อเสียอะไรกับรถของเขาหรือเปล่ามีข้อเสียไหมคะ
ข้อ ข้อเสียมีครับ
ตรงไหนเอ่ย
ข้อเสียมีเอ่ออย่างสมมติตัวฉนวนที่เราเลือกเนี่ยนะครับ เราติดไปแล้วเนี่ยจะทำให้รถมีน้ำหนักมากขึ้น
อ๋อ
น้ำหนักรถมากขึ้นเนี่ยทำให้การสูญถ่วงของรถเนี่ย เริ่มมีจุด จุดด้อย คือตัวฉนวนที่มียางเนี่ยมันทำให้น้ำหนักตัวรถเนี่ย ศูนย์รถเนี่ยเราต้องไปตั้งศูนย์ใหม่
อ๋อ
อย่างแน่ๆเลยครับเราติดไปแล้วปุ๊บน้ำหนักมากขึ้นอาจจะต้องเสริมตัวพวก ยางรองโช้ค หรืออาจจะต้องปรับแหลกใหม่เพราะศูนย์ถ่วงจะเสีย
ค่ะ
นะครับอย่างส่วนที่สอง ความหนาของตัวฉนวนเนี่ยมีหนามากขึ้นทำให้ตัวฝาประตูที่ปิดด้านข้างเนี่ย มีความหนา อาจจะปิดไม่สนิท
อืม
นะครับวิ่งวิ่งไปแล้วเสียงดังของตัวฝาข้างเอง
ค่ะ
ต้องเลือกช่างติดตั้งเอง
อ๋อต้องให้เป็นช่างที่มีความเชี่ยวชาญ
ต้องเลือกช่าง ความชำนาญมากกว่า
แล้วก็ตัวฉนวนก็ต้องมีคุณภาพด้วย
คุณภาพโดยใช่ครับ
ค่ะแล้วเอ่ออย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เราพูดกันเกี่ยวกับการติดฉนวนใต้ฝากระโปรงรถ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยบางคนอืมอย่างอโปเป็นผู้หญิงเองอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่กล้าติดเอ๊ะมันจะไปทำให้รถเราเกิดอะไร ข้อด้อยอะไรหรือเปล่าเพราะว่าติดไว้ใต้ฝากระโปรงตรงนี้พี่วันเพ็ญมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
คำแนะนำของผมก็คือเราเลือกตัวฉนวนหนาไม่ควรเกินแปดมิล
ค่ะ
นะครับความหนาของตัวฉนวนเนี่ยไม่ควรหนาเกินแปดมิลหรือใช้หนาแค่สองมิลสามมิลสี่มิลใช้งานได้
อืม
แต่ถ้าใช้หนาถึงแปดมิลเมื่อไหร่เนี่ย หรือมากกว่านะครับมันจะมีผลในเรื่องความร้อนมากขึ้น โอเคเสียงเราเราแทบจะไม่ค่อยได้ยิน
อืม ค่ะ
แต่ว่าห้องเครื่องเนี่ยเวลาเราฟังเสียงรถเนี่ยเราต้องฟังเสียงของเครื่องยนต์ ว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมในเครื่องยนต์ไหมอย่างพวกเสียง ลูกปืนล้อ
ค่ะ
ลูกปืนมูเล่สายพานถ้าเราขับรถแล้วไม่ได้ยินเลย เราไม่รู้สึกว่ารถมีปัญหา
อ๋อ
นะครับนั่นคือข้อเสียมากๆคือคนที่อยากติดเนี่ยไม่อยากได้ไม่อยากได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ขับขับไปอยู่ดีๆมูเล่หลุด
ก็ไม่รู้ <chuckles>
ไม่รู้วิ่งดื้อๆไปสุดท้ายเนี่ยเครื่องยนต์ที่ดีเนี่ยมันต้องมีเสียงบ้าง
ค่ะ
แต่การความร้อนเนี่ยเราหลักหลักในการกันจริงๆเนี่ย ห้องโดยสาร เราเน้นในห้องโดยสารอย่าให้ความร้อนเข้า
ค่ะ
เพื่อลดอุณหภูมิของตัวห้องโดยสาร
อืม
ทำให้เครื่องปรับอากาศภายในเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
อืม
ประสิทธิภาพในการใช้งานของตัวรถเนี่ย อายุการใช้งานได้นานขึ้น
ค่ะ
แล้วตัวที่ดีของตัวฉนวนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของตัวโลหะเหล็ก เหล็กเหล็กที่ติดตั้งในรถยนต์เนี่ยมันจะมีโลหะโลหะผสม ถ้าเราเลือกตัวฉนวนที่มีโครงสร้างไม่ดี มันจะกินผิวเหล็ก
อืม
ที่เรียกว่ารถผุรถพังไปเลือกตัวฉนวนติดแล้วไปกินโลหะ
อ๋อ
นะครับแทนที่เราจะไปโค้ดสีโค้ดเอ่อเป็นโค้ด
ค่ะ
เพื่อยืดอายุการใช้งานใต้พื้นท้องรถ แต่เรากลับไปเลือกตัวฉนวนที่ไปกินโลหะ การเลือกตัวฉนวนเนี่ยไม่ให้กินโลหะมันต้องเป็นตัวฉนวนที่มีโครงสร้าง anti-static โครงสร้างในการต้านต้านเรื่องของแสง ยู วี พวกนี้มันจะช่วยในยืดอายุของตัวโลหะ
อืม
นะครับทำให้โลหะรถเวลาลอกตัวฉนวนออกมาแล้วปุ๊บสียังเป็นสีเดิมอยู่
อ๋อ
เหมือนเราทำไม่ต้องมาทำสีใหม่
ค่ะ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนเดิมต้องเลือกดีๆนิดนึง
เหมือนเดิมใช่ต้องเลือกดีๆนิดนึงการในขายในท้องตลาดจริงๆเนี่ยตัวฉนวนมีเยอะ
ค่ะ
เอาเกรดไม่ดีเกรดถูกๆวัสดุประเภทอื่นมาใช้ ก็ระวังนิดนึง
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยากจะติดฉนวนในรถยนต์นี่ก็อย่าเอ่ออย่าประหยัดมาก
อย่าประหยัดได้ใช่ครับ
นะใช้ในคุณภาพดีๆก็จะดีกว่าอายุการใช้งานยาวนานกว่าด้วย
ถูกถูกใช่ครับใช่ครับ คือรถยนต์ต้องเลือกจริงๆว่ามีทั้งร้อนและเสียง
ค่ะ
ความร้อนมีผลเสียงก็มีผลเสียงถ้าเราขับขับได้ยินเสียงข้างๆมากๆเสียงเอ่อเครื่องเสียง เอ่อสมมติเรามีเครื่องเสียงดีๆ
ค่ะ
ติดฉนวนกันเสียงที่ไม่ดี ฉนวนที่อยู่ในรถนะครับไม่ค่อยดีเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงที่ไม่นุ่มนวลของตัวเครื่องเสียง
อืม
ถ้าเรากุตัวฉนวนที่กันเสียงดีๆและกันความร้อนดีนะครับก็ทำให้เครื่องเสียงของเราเนี่ยนุ่ม แทบจะไม่ไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกนะฮะ เหมือนอยู่ในห้องอะคูสติกดีๆเนี่ยแหละแต่เป็นอยู่ในรถ
อ๋อ ค่ะ
นะครับการการใช้งานของเราเนี่ยมีหลายรูปแบบ การเลือกการใช้งานจริงๆเนี่ย ควรศึกษาก่อน ควรเลือกหาช่างก่อนหาร้านก่อนหาวัสดุที่ติดตั้งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วมีอีกหนึ่งคำถามค่ะที่เขาบอกกันว่าฉนวนความร้อนเนี่ยจะช่วยกันไอของกรดแบตเตอรี่อันนี้สามารถ
เออสามารถกันได้อยู่แล้วเพราะตัววัสดุเนี่ยมันทนต่อสารเคมี
กันได้ด้วย ค่ะ
นะครับเป็นกลางทั้งหมดก็คือในเรื่องของน้ำมันความชื้นไอสารเคมีต่างๆมันไม่ทำลายผิวของตัววัสดุของตัวเนื้อฉนวน
ค่ะ
การที่ตัวพวกสารเคมีพวกนี้ไม่กัดของตัวเนื้อฉนวนปุ๊บมันก็ไม่ถึงของตัวโลหะรถ มันกันได้ค่อนข้างมากอายุการใช้งานอยู่ค่อนข้างได้นาน
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนวัสดุนอกจากว่ารื้อทิ้งแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่รื้อทิ้งอายุการใช้งานก็ยาวนานขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วค่ะพี่วันเพ็ญอยากจะให้พี่วันเพ็ญฝากนะคะกับคุณผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการติดฉนวนในรถนะคะ
ครับ การติดตั้งตัวฉนวนในรถนะครับผมแนะนำว่าตัวฉนวนที่ติดใต้ฝากระโปรงเนี่ย
ค่ะ
ควรใช้ความหนาไม่เกินแปดมิล หรืออย่างต่ำสองมิลนะครับส่วนที่จะผิวด้านหน้าของตัวฉนวนควรจะเป็นอลูมิเนียมฟอยล์
ค่ะ
เพราะจะยืดอายุการใช้งานค่อนข้างได้ยาวนานกว่า ส่วนด้านฝาประตูด้านข้างนะครับ กับด้านหลังคอนโซลส่วนจะเป็นวัสดุอะไรเนี่ยผมแนะนำเป็นยางแดม นะครับยางแดมที่มีตัวฉนวนกันความร้อนอยู่
ค่ะ
พวกนี้มันจะมีเรื่องของอายุการใช้งานได้นานขึ้น นะครับการติดตั้งเนี่ยผม อยากให้แนะนำว่าหาร้านค้า ที่มี ช่างฝีมือดีๆ เราอย่าไปซื้อเองนะครับไปซื้อแล้วไปติดตั้งเองไม่สมควรผมไม่ค่อยแนะนำไปหาซื้อร้านเลย
ค่ะ
ไปหาตามร้านเลยว่าเราต้องการที่ วัสดุโครงสร้างค่อนข้างดีอายุการใช้งานค่อนข้างดี นะครับ
ค่ะแหมวันนี้นะคะคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็คงจะหายสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฉนวนในรถค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้รู้ของเรานะคะที่มาให้ความรู้ดีๆ แล้วก็ทำให้เราหลาย ๆ คนหายสงสัยไปเยอะเลยค่ะ ขอบคุณพี่วันเพ็ญมาก ๆ ค่ะ
เกาหลี
ขอบคุณค่ะ ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะหรือว่ายังมีข้อสงสัยอยู่ สามารถเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท miccell ดอท คอม ค่ะ หรือว่าจะเขียนนะคะคำถามต่างๆมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ บริษัท miccell จำกัดผู้ผลิตฉนวนความร้อนและฉนวนเสียง เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้ค่ะและแต่ว่าตอนนี้นะคะโปก็ต้องขอตัวไปเอารถของโปนะคะไปติดฉนวนกันความร้อนกันก่อนนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง